นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ พอแต่ตั้งนะโมแล้วเทศนาฉันสิวานะโมแปลว่าข้าวันท่าน้อมยกถวาย ก่อนสิบรรยายเรื่องขันในลำมหาเวทเทศให้โยมพี่น้องให้ฟังแกงคู่สุคุณพวกพ่อตาแม่สอนดอกพวกท่านทั้งหลายหญิงและชายโลฟังนั่งเตรียมศาลากว้าง โยมทั้งปวงอยากฟังเรื่องกระแสธรรมบนสีมวลขอชื่นชวนจงเอียงคอยขันหูน้อยโมกะยุม ตั้งใจฟังไปให้มอมในลำพระเวท13กันแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันคักกันยาสินีไกเว้นโอ้ยถ้าจิตใจเอามันบ่พันแปรไปทางใหม่ คันจิตใจเหลื่อมใสได้มาฟังบอนบันฉันสิเว้าสู่ฟังเริ่มบันต้นฉันสิเว้าวันจาเรื่องดอกเป็นมัน เทศนาโยมฟังอันเจอจำเอาเรื่องสาบสำเนียงก่อนแหลกกระแสทำในเรื่องคุณโยมมืออย่าสิฟังแต่สั่งเสียงฟังสำเนียงบาดคอพญาน้อยสิอ้อยแถม เอือดนี้ฉันสิเว้าต่อเรื่องดอกตามเรื่องในตาลำคุณโยมมือขันในธรรมสัมมาศาสดาเป็นเรื่องฉันสิจับเอาขอในลำมหาเวทเทศกันฟังดอกสู่ขอดอกขอแจ้ง สิก้าวก่อนดิว นี่ฉันสิว่าบันตนเรียกว่าทัศพรเนื้อโยมเนื้อฟังเป็นก่อนต่อก่อนดอกว่ากันวันนี้ฟังเด้อแถวโยมเท่าทัศพรกันที่หนึ่งย้อนกล่าวถึงนางผัวย้อนกล่าวถึงนางพุทธดีเนาอยู่บนชั้นฟ้าเป็นเมียเงาท่านพระอินทร์ ทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลือวิสัย รักสนมนางในดอกเหมือนคือกองลานก็โนวิมานนอกวางกองประคมซอยเสืนเสียง มันเล่งคือคืนบ่มีมือสิงวมเหงา สมกับสื่อว่าเจ้าเป็นเมียเอกของอินยามสีกินสีนอนบ่อยากแค้นพ่อน้อยมีคนคอยประเชนในอาหารกินเป็นอยู่ประดับจันจันโคดอกหอมกุมทั่วทาลัง นั่งอยู่บนเก้าอี้สนมปันวีปัดพนะแม่ใหญ่เห็นกะบ่ได้กัดอยู่ กะบ่ตอมอยู่ตั้งบันทุ่มเถิงเน่าอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเป็นเวลานั้นยิ่งความเป็นจริงนิมิตเกิดแก่น้องบ่มีหูเมื่อฝัน อ้าวบุพานิมิตว่านั่นดอกบอกเหตุชาวสวรรค์ให้จูตีลงมาดอกเกิดพุ่มไฟพีมาเกิดในเมืองไตดอกกำมีต้องใส่ศาสตร์พูดสนีนาดน้อยอันมองเศร้าเก่าพระไทย ข้าวนั้นอินทิราชไทยจึงจ่าต่อเมียหักเป็นจังใดนาง โอ้ยเป็นจังใดนางเอ้ยจึงคอยทรมานกันเข้านั้นพุทธสนีไทยจึงทูลลงพระพี นางสิได้จากหนีลงไปเกิดที่ใต้ขันในพื้นมนุษย์คน หนีก็หนีว่าพรพ้นพอนิมิตมันสั่งหอนจิตอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่ห่างไกลไล่เวียนก็จักเวียนเวียนนี่ยังน้องได้นำมาเนาจองพระอินทร์เว้าต่อน้องอีกนางลานาทเพียง สุขและทุกข์บ่เหือดแห้งได้ซื้อว่าเมืองสวรรค์นาง โอ้ยเข้าว่ากำน้ำท่านเลขนี้บ่มีใดเข้าว่ากำน้ำใสดอกกันด้านแสนโศกโลกมันบ่เทืองเทียงมันนะคือรามดังนิพพาน ซื้อว่าสงสารนี่ได้เวียนตายเวียนเกิดนางเอ้ยไผผู้นี้ว่าพ้นหนักเรื่องพออยู่บ่เศร้า บ่ว่าคอยและเจ้าจำสิภาคคอยนี้ไปตามกรรมตามเว โอ้ย โอ้ยก่อนละเด้อคุณน้อง เว้นนำปองกำนำใสมันจำใจสิได้ห่างเจ้ากะบ่อยากห่างคอยกะบ่อยากฮือคือสิได้ห่างกัน พรที่นางประสงค์นั้นจึงขอพี่เถอะคนเยอะพี่ที่พ้นแปลงตกกันแต่งแปลงประทานในข้าวนั้นพูดสรีไทยจึงขอพรจากพี่ขันสิไก่ น้องขอพรจากกายดอกสิบขอจงประทาน ข้อหนึ่งนำยามน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไก่ตายเกิดน้ำพระราชาพยศสูงคุ้งฟ้าก็สีวิลาก็ชาไทยนำมาก่อนชั้นพอขอสองนอพระเนตรเหนื่อยงามเหลี่ยมเจียมคำสองตากำไม่ดำปอดบริสุทธิ์ประดุจจะปุ่นแปลงเอาอย่าได้มีมองเศร้าขอสามพระมูคิวคันตะน้อยกำเกิงโกงเป็นสีของน้องให้งามโลน ว่าลื่นคู่ จังว่าขอสีนั้นให้ได้ซื้อพุทธดีคอยนำทัดอันดังเดิมดาเขาสำหรับขอที่หากนางมีวุตราขอให้ได้ใช้ก่อนเป็นคนใจแก่กาพลาสร้างแต่งบุญ อันว่าขอเจ็ดนั้นยามขมีลูกน้อยจนท้องแก่ขันยาตึงอย่าได้หนุนคือคุณหมู่ประชาเจ้าวันอันนั้นขอต่อไปนานยามขมีบุตรแล้วนมพนางอย่าได้ย้อน แล้วอย่าได้ละได้คอนคือดังสาวสำหน่อยดอกคือดำดังไม้ ขอเป็ดนั้นอันว่าเจสาเส้นให้ดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแองแต่อย่างใด ขอให้พระพี่ไทยจงประสาทพ้นที่เป็นขอเก้าดันขอให้กายานางพองใสเสมอดำขอสิบนำย้ำไว้ชราเท่ากายของเราคือเก่าคำจ้าใดที่น้องเบาให้ใส่เหลี่ยมดังไว้ มีเมตตาต่อข่ายดอกโปรดหมู่ฝูงสัตว์นี่แหละสีประการที่นางดอกขอทานขอประทานนำพี่ดอกองค์ยินพระเจ้าพี่ที่ประการที่นางขอ จงประทานในบางขันสมอง ได้ดังหมายเดิมพระองค์ นี่ละพรทัศพรกันนี่สีบเก่าเรื่องคาถาดอกแม่ใหญ่พ่อว่าจบพ่อนี่อันสมควรดอกไว้ลงกันนี่